สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเชลซีทุกคนใน channel YouTube Petr Boat นะครับ วันนี้มาอัปเดตข่าวยามเช้ากันนะครับ วันที่ 28 ตุลาคม 2563 ครับ ปรีวิว ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับ เจอกับคราสโนดาในคืนนี้ ซึ่งมีความเป็นไปได้นะครับ ที่อันโตนิโอ เรดิเกอร์กับฮาคิมซีเยกอาจจะได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงนะครับ เดี๋ยวมาดูความพร้อมกัน ก่อนอื่นขอบคุณสปอนเซอร์ของผมก่อนนะครับ ถ้าเกิดใครรู้สึกปวดเมื่อยกล้ามเนื้อ ปวดหลัง ปวดเอว ปวดเข่า ขอให้นึกถึงกระเบนเหน็บได้เลยนะครับ มียาหม่องสมุนไพรด้วยนะครับ แล้วก็มียาถ่าย 1 2 3 เจ้าของเดียวกันนะครับ สามารถติดต่อไปขอซื้อได้ทาง Facebook Fanpage เลยนะครับ รวมไปถึงเบอร์โทรศัพท์ก็สามารถโทรไปสั่งซื้อได้เช่นกันนะครับ มาดูผลคู่เมื่อคืนกันก่อนดีกว่าที่น่าสนใจนะครับ เอาทีมใหญ่ๆนะครับ ก็แมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ เจอกับโอลิมปิกมาร์เซย ตอนแรกทำท่าว่าจะสูสี ไปไปมามาสกอร์ขาดนะครับ ซิตี้กดไป 3-0 เลยนะครับ ได้ประตูจากเฟรันตอเรส อิลคายกุนโดกัน แล้วก็ราฮีมสเตอร์ลิงนะครับ ลิเวอร์พูลครับ เมื่อวานนี้เจอกับมิดทิลแลนด์นะครับ งานไม่หนักครับ ชนะไป 2-0 ได้ประตูจากดิโอโกโชตา แล้วก็จุดโทษของโมฮัมเหม็ดซาลาห์ แต่ข่าวร้ายของลิเวอร์พูลคือฟาบินโญมีอาการบาดเจ็บครับ ซึ่งโอ้โห แนวรับเจ็บไปอีกคนหนึ่งแล้ว หลังจากที่ก่อนหน้านี้เฟอร์กิลฟันไดก็เจ็บหนักไป เดี๋ยวต้องมาดูนะครับว่าเจอร์เก้นคล็อปเขาจะหาทางรับมือกับผู้เล่นเกมรับที่บาดเจ็บยังไงนะครับ ส่วนเรอัลมาดริดนะครับ ถึงแม้ในลีกจะฟอร์มกลับมาแต่บอลยุโรปเนี่ยยังสะดุดอยู่เรื่อยๆนะครับ เมื่อวานเจอกับโบรุเซียมุนเช่นกลัดบักนะครับ เจอมาคุสตูรามยิงไปก่อน 2 ลูกนะครับ แต่ว่าเบนเซม่ากับคาเซมิโร่นะครับมาตามตีเสมอได้นะครับ มาดริดเรียกว่าเกือบตายอยู่เหมือนกันครับ ไล่เจ้านาทีสุดท้ายเลยนะครับ นี่คือผลคู่อื่นๆ ส่วนคู่ของเราครับ มาดูภาพการฝึกซ้อมที่รัสเซียกันหน่อยดีกว่านะครับ เชลซีก็เอาลงเว็บอย่างเป็นทางการของสโมสรนะครับ มีเบนจิเวล ริสเจม โควาซิตนะฮะ เซซ่า อัสเปริโกเอตาเนี่ยครับผม นี่ครับ อันโตนิโอ รูดิเกอร์ แฟรงค์ ลัมพาร์ด กับเมาส์ซูมา จอร์จินโญ่นะครับ ซึ่งเมื่อวานนี้เป็นวันเกิดโคซูมาด้วยนะครับ เอ็นโกโล ก็องเต้นะครับ เบนชิลเวล นี่ครับคือภาพการฝึกซ้อมของเรา ทีนี้ครับมาดูความพร้อมกันดีกว่าว่าเป็นยังไงกันบ้าง น่าสนใจหลายประเด็นเลยนะครับ อย่างแรกเลย เชลซีเจอกับคราสโนดาใน UCL คืนนี้เวลาเที่ยงคืน 55 เชลซีจะไม่มีติอาโกซิลวากองหลังตัวเก่งของเราตัวเก่าของเรานะครับ เพราะว่าไม่ได้เดินทางไปรัสเซียด้วย น่าจะเป็นการเซฟร่างกายเอาไว้นะครับ เพราะว่าติอาโกซิลวา ถ้าใครจำกันได้เนี่ยตอนไปเบรกทีมชาติเนี่ยไปแข่งทีมชาติแล้วกลับมาจริงๆไม่ได้มีอาการบาดเจ็บแต่พอเดินทางไกลๆร่างกายมันอ่อนล้าครับแล้วเตียโกซิวาอายุเยอะแล้วก็ต้อง save ร่างกายให้มากที่สุดนะครับนอกจากนี้ครับเชลซีจะไม่มีเกป้าอาริสบาลากาครับที่ยังบาดเจ็บหัวไหล่ทำให้แมตช์นี้เชลซีนะครับต้องใส่ชื่อประตูดาวรุ่งเข้ามาแทนนะครับชื่อว่าคาร์โลซีเกอร์อายุ 19 ปีนะครับเดินทางไปด้วยใน 22 คนที่ไปรัสเซียส่วนคนอื่นๆที่ยังลงเล่นไม่ได้ก็จะมีบิลลี่กิลมอร์ครับมีอาการบาดเจ็บซึ่งยังไม่หายเจ็บนะครับขณะที่มาร์กอสอลอนโซยังติดโทษแบนอีกนัดหนึ่งนะครับก็จะลงเล่นไม่ได้นะก็เดี๋ยวมาดูกัน ฝั่งของคราสโนดานะครับฟอร์มในลีกปีนี้ไม่ค่อยดีครับคือปีที่แล้วฟอร์มดีจนได้มาเล่น UCL ถูกไหมแต่ปีนี้ฟอร์มของคราสโนดาไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับตอนนี้อยู่อันดับ 8 ของตารางคะแนนในลีกรัสเซียนะครับแต่ข่าวดีของคราสโนดาคือไม่มีตัวหลักบาดเจ็บหนักเลยนะครับมีแค่ต้องเช็คความฟิตนิดๆหน่อยๆเท่านั้นนะครับ เกร็ดที่น่าสนใจเกมนี้นะครับมีหลายเรื่องเลยนะครับอย่างเช่น นี่คือการเจอกันครั้งแรกของทั้งเชลซีกับคราสโนดาเลยแล้วก็เชลซีเวลาเจอทีมจากรัสเซียค่อนข้างถูกโฉลกนะครับชนะ 5 จาก 6 ครั้งเวลาเจอทีมจากรัสเซียและถ้านับเฉพาะยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเนี่ยคือชนะรวดเลยนะครับ เชลซีนะครับมีสถิติที่ดีเวลาเล่นเกมเยือนบอลยุโรปด้วยนะครับเพราะว่า 11 นัดหลังสุดเนี่ยแพ้แค่นัดเดียวเท่านั้นนะครับเรียกว่าฟอร์มพักหลังเริ่มกลับมาดีเวลาเกมเยือนนะครับแล้วก็ 7 ประตูที่ติโมแวร์เนอร์ยิงได้ในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับมาจากเกมเยือนหมดเลยเรียกว่าแวร์เนอร์เนี่ยพอเป็นเกมเยือนนี่ขอให้บอกนะครับค่อนข้างถนัดผมก็เลยคิดว่าถ้าสถิติดีแบบนี้แล้วร่างกายยังฟิตปั๋งแบบนี้ก็มีโอกาสที่แวร์เนอร์จะได้ออกสตาร์ทเหมือนกัน หนึ่งคำถามที่แฟรงค์ แลมพาร์ดโดนถามใน press conference เมื่อวานนี้คือเรื่องของอันโตนิโอ รูดิเกอร์ครับโดนถามว่า จริงหรือเปล่าที่รูดิเกอร์จะได้กลับมามีโอกาสเพราะมีการพูดคุยกันซึ่งข่าวนี้เบื้องต้นมันเป็นรายงานจากแมตต์ลอลงเจ้าเดียวและลงเจ้าแรกนะครับซึ่งแมตต์ลอเป็นอีกครั้งหนึ่งที่โคตรแม่นครับ ของจริงครับแมตต์ลอวงในจริงๆเพราะแลมพาร์ดยอมรับนะครับว่ามันเป็นเรื่องจริงที่ผมได้มีการพูดคุยเปิดใจกับอันโตนิโอ รูดิเกอร์ผมเนี่ยมีความสัมพันธ์ที่ดีกับเขาเสมอซึ่งที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นการเลือกทีมหรือการเลือกผู้เล่นตัวจริงการทำอะไรก็ตามเนี่ยผมทำเพื่อสโมสรนะแต่สุดท้ายมันก็กลายเป็นข่าวใหญ่ได้ตลอดทั้งที่จริงๆแล้วความสัมพันธ์ของผมกับรูดิเกอร์เนี่ยเป็นเชิงบวกเลยเป็นเชิงบวกเลยนะครับแล้วก็ในเกมคืนนี้ เจอกับคราสโนดาเนี่ยมีโอกาสสูงมากที่รูดิเกอร์จะได้ลงสนามแลมพาร์ดยังไม่ได้บอก 100% นะครับไม่ได้ confirm 100% แต่แลมพาร์ดบอกว่ามีโอกาสสูงมากที่รูดิเกอร์จะได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริง ในเกมเจอกับคราสโนดาคืนนี้นะครับเรียกว่าโอกาสมาแล้วนะครับโทนี่นะครับคุณต้องทำให้ดีที่สุดนะครับคุณเคยหล่นมาอยู่เบอร์ 5 ของทีมตอนนี้คุณขึ้นมาอยู่เบอร์ 3 ของทีมคว้าโอกาสนั้นเอาไว้ให้ได้นะครับแล้วเอาจริงๆอ่ะถ้านับบทสัมภาษณ์ย้อนหลังไปหลังจากนั้นอีกวันหนึ่งแลมพาร์ดเคยพูดถึงฮาคิมซีเยกด้วยนะครับว่าฮาคิมซีเยกตอนนี้ดูเหมือนว่าใกล้ที่จะผ่านความฟิตพร้อมลงเล่นเป็นตัวจริงแล้วซึ่งหลายๆคนหลายๆสื่อก็วิเคราะห์ว่าเกมเจอคราสโนดาเป็นโอกาสดีเลยที่แลมพาร์ดจะลองใช้ฮาคิมซีเยกลงเป็นตัวจริงเพราะฉะนั้นทั้งซีเยกแล้วก็รูดิเกอร์มีโอกาสออกสตาร์ทได้ทั้งคู่แต่ถ้าเกิดถามเปอร์เซ็นต์ของผมนะครับผมดูจากสภาพร่างกายผมว่ารูดิเกอร์โอกาสตัวจริงคืนนี้ผมให้ 80% เลย ส่วนฮาคิมซีเยกผมให้สัก 70% แล้วกันดูจากความฟิตอะไรต่างๆนะครับก็เดี๋ยวมาดูกันแล้วก็แลมพาร์ดยังโดนถามเรื่องของการเล่นเป็นเกมเยือนการเจอกับทางคราสโนดาด้วยนะครับแลมพาร์ดบอกว่าผมกับสตาฟเนี่ยศึกษาเกมของคราสโนดาตั้งแต่รู้ว่าจับสลากอยู่กลุ่มเดียวกันเราทราบดีว่าพวกเขามีนักเตะพรสวรรค์และเล่นเป็นทีมเวิร์กสูงมากพวกเขาอาจจะมือใหม่ใน UCL แต่แรงกระหายเนี่ยมันเต็มเปี่ยมเลยนะยังไงก็ประมาทไม่ได้ แลมพาร์ดบอกว่าเกมนี้เป็นนัดเยือนถ้าเปรียบเทียบกับปีที่แล้วปีที่แล้วเชลซีก็แพ้นัดแรกคาบ้านนะครับเลยต้องพยายามเอาชนะเกมเยือนในนัดถัดไปให้ได้มันคือแรงกระตุ้นชั้นดีเพื่อให้ผ่านเข้ารอบซึ่งซีซั่นนี้เราเริ่มต้นด้วยผลเสมอในบ้านและจะพยายามเก็บผลการแข่งขันในเกมนี้ให้ได้แม้ว่ามันจะไม่ง่ายก็ตามเราต้องพยายามเอาชนะเพื่อให้มั่นใจว่าจะผ่านเข้าสู่รอบต่อไปได้นะครับนี่คือบทสัมภาษณ์ของแฟรงค์แลมพาร์ดนะครับก็หวังว่าผลเสมอเกมเซบีย่าเนี่ยจะเป็นแรงกระตุ้นชั้นดีให้เกมนี้อยากเอาชนะเพื่อ ผ่านเข้าสู่รอบน็อกเอาท์นั่นเอง อีกคนหนึ่งนะครับที่โดนสัมภาษณ์ครับเมื่อวานนี้มานั่งสัมภาษณ์ข้างๆแฟรงค์แลมพาร์ดก็คือคูดซูม่านะครับหรือที่แฟนเชลซีชอบแซวกันว่าเฟอร์กิลซูม่านะครับ ซูม่าบอกว่าคือซูม่าเนี่ยโดนถามเรื่องของการเก็บคลีนชีทนะว่าเคล็ดลับคืออะไรซูม่าบอกว่าทุกคนฝึกซ้อมกันอย่างหนักเลยแหละครับนะเราเจอกับคู่ต่อสู้ที่ยากมากใน2นัดที่ผ่านมาซึ่งก็คือเจอกับเซบีย่าแล้วก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแต่เราก็ป้องกันได้ยอดเยี่ยมผมคิดว่าเราสื่อสารกันในแนวรับได้ดีขึ้นแต่เราต้องผสมผสานกันเพิ่มเติมอีกเราต้องปรับตัวกันให้เร็วกว่านี้เราเนี่ยจริงๆไม่ค่อยมีเวลาในการเตรียมตัวแต่ก็ยังหวังว่าจะไปถึงจุดนั้นได้ในไม่ช้าแค่ต้องสนุกและเชื่อมั่นเข้าไว้นะครับก็ซูม่าดูทรงแล้วคืนนี้อาจจะได้ออกสตาร์ตตัวจริงคู่กับเรดิเกอร์นะครับก็ซิวาไม่ได้มาก็อย่าพรวดนะครับเอาเล่นให้ชัวร์ที่สุดนะครับ จากความพร้อมทั้งหมดนะครับคราวนี้ไปดูรายชื่อที่คาดหน่อยผมเอามาจาก2เว็บไซต์นะครับเริ่มจาก Who Score ก่อนนะครับ Who Score ชื่อว่าเชลซี 4-2-3-1 ครับมีเมนดี้ริสเจมส์คริสเตนเซนซูมาชิลเวลกองกลางเป็นกองเต้จอร์จินโญ่3ตัวรุกครับเมาส์โพลิสิตฮาวเวสแล้วก็กองหน้าตีโมแวร์เนอร์นะครับ ในขณะที่ทางเว็บไซต์ตรีบูน่าครับเขาก็รวมพวกเกรดรวมความพร้อมอะไรต่างๆมาแล้วก็รายชื่อที่คาดเหมือนกันนะครับ ซึ่งตรีบูน่าบอก 4-2-3-1 เหมือนกันครับแต่ว่ารายละเอียดค่อนข้างต่างตรีบูน่าเลือกเมนดี้ประตู back four มีชิเวล รือดิเกอร์ซูมาแล้วก็ริสเจมนะครับเรียกว่ารือดิเกอร์มาก่อนทางคริสเตนเซนนะครับอันนี้แตกต่างกันนะคู่กองกลางเลือกจอร์จินโญ่กับโควาซิชอาจจะพักเอ็นโกโลกองเต้3ตัวรุกครับมีฮาเวสซีเยกเมสันเมาส์แล้วก็ตีโมแวร์เนอร์นะครับแฟนเชลซีชอบชุดไหนมากกว่ากันลองแสดงความเห็นกันมาได้แต่ผมคิดว่ามีโอกาสสูงเหมือนกันที่เมสันเมาส์จะได้ออกสตาร์ตตัวจริงเกมนี้นะครับเพราะว่า นัดเจอกับแมนยูคือเขาก็ได้พักถูกไหมครับแล้วก็ลงมาช่วงท้ายเกมแล้วลงมาช่วงครึ่งหลังแล้วนะครับร่างกายน่าจะสดอยู่เหมือนกันเดี๋ยวมาดูว่าคริสเตียนพูลิซิชยังไงพูลิซิชนัดล่าสุดมีอาการเจ็บนิดๆด้วยแต่ว่าไม่หนักนะครับซ้อมได้ตามปกตินะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าเมาส์หรือพูลิซิชใครจะได้ลงก่อนแต่ฮากิมซีเยกผมเชื่อแฟนเชลซีอยากเห็นเขาแล้วล่ะอยากเห็นฮากิมซีเยกออกสตาร์ทเป็นตัวจริงแล้วล่ะนะครับเช่นเดียวกับลูดิเกอร์ที่อยากให้เขาได้รับโอกาสนะครับแต่ก็มีคนบอกว่าโอ้โหซิวาไม่ลงแบบนี้เดี๋ยวเอดูอาร์เมนดี้เซฟจนมือออกแสงแน่นอนนะครับฟันธงสกอร์กันหน่อยดีกว่านะครับก็ผมว่าถึงแม้เชลซีฟอร์มพักหลังจะไม่ค่อยดีนะครับเสมอมา3นัดติดแล้วเสมอเซาท์แฮมป์ตันเสมอเซบีย่าเสมอแมนยูนะครับเอาใจสปอนเซอร์แบบสุดๆนะสปอนเซอร์เลข3ก็เลยเสมอมา3นัดติดพักหลังฟอร์มไม่ค่อยดีแต่นัดเนี้ย มันต้องชนะสถานเดียวครับคือด้วยชื่อชั้นด้วยประสบการณ์ด้วยคุณภาพของนักเตะ มันสามารถใช้คำว่าถ้าไม่ชนะถือว่าน่าผิดหวังอย่างแรงครับถ้าไม่ชนะถือว่าน่าผิดหวังอย่างแรงแม้จะเป็นเกมเยือนก็ตาม ผมคิดว่าไฟบังคับเชลซีเกมนี้ต้องชนะเท่านั้นนะครับคือ มันต้องคาดหวังครับเพราะว่านัดแรกเราเสมอเซบีย่ามานัดนี้มันควรชนะเพื่อเก็บเพิ่มจาก1เป็น4แต้ม ถูกไหมครับมันควรต้องชนะแล้วว่ากันตามตรงคือเมื่อไปเช็คฟอร์มของคราสโนดาในบอลลีกมาปีนี้ก็ฟอร์มไม่ดีเหมือนปีที่แล้ว ผมคิดว่าก็มีโอกาสที่เชลซีจะชนะได้นะครับมีโอกาสที่เชลซีจะชนะได้ ผมคิดว่าอาจจะไม่ได้ถึงขั้นแบบขาดลอย 4-5-0 นะครับคงไม่ถึงขั้นนั้นแต่คิดว่าน่าจะเอาตัวรอดกลับมาจากรัสเซียได้อาจจะยิงได้สัก2ลูกขึ้นไป2ลูกขึ้นไปแต่คิดว่าไม่น่าจะถึง4นะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับในค่ำคืนนี้มันต้องชนะครับคือ มาตรฐานเหมือนที่ผมบอกถ้าไม่ชนะคือน่าผิดหวังอย่างแรงนะครับแล้วก็เตะเที่ยงคืน55เดี๋ยวมาเชียร์กันคืนนี้ก็คงต้องหาลิงก์เถื่อนดูกันต่อนะครับเพราะว่าไม่ได้ลิขสิทธิ์อย่างเป็นทางการในประเทศไทยนะครับคือถ้าเกิดมีลิขสิทธิ์ถ่ายทอดสดเราก็พร้อมเสียเงินชมอยู่แล้วถูกไหมแต่ถ้าเกิดไม่มาก็ต้องลิงก์เถื่อนกันไปนะครับ ทิ้งท้ายข่าววันนี้กันที่เรื่องของผู้ตัดสินเกมเจอกับเบอร์ลี่ในสัปดาห์นี้ของศึกพรีเมียร์ลีกเชลซีนะครับซึ่งประกาศออกมานะครับว่าเป็นเดวิดคูดนะครับซึ่งโอ้โห โดนบ่นกันยับเลยครับ เพราะว่าเดวิดคูดเนี่ยโดนวิจารณ์เกี่ยวกับการทำหน้าที่ VAR นะครับในเกม Merseyside Derby ที่เอเวอร์ตันเจอกับลิเวอร์พูลนะครับปฏิเสธไม่ลงโทษจอร์แดนพิกฟอร์ดนะครับที่ไปทำฟาวล์เฟอร์กิลฟันไดจนบาดเจ็บ ACL พักครึ่งปีนะครับรวมไปถึงจังหวะ VAR อื่นๆที่พลาดอีกเพียบเลยล้ำแขนเสื้ออย่างนี้ก็มีนะครับส่วนคนเช็ค VAR เกมนี้คือแอนโทนีเทเลอร์นะครับคนที่ตัดสิน FA คัพนัดชิงที่แจกใบแดงมาเตโอโควาซิชนั่นเองเรียกว่า combo คู่เลยครับผู้ตัดสินเชลซี เจอกับเบอร์ลี่สัปดาห์นี้ครับก็เดี๋ยวมาลุ้นกันเบอร์ลี่เป็นทีมเล่นหนักด้วยนะครับเล่นหนักมากกุนซือชอนไดเป็นกุนซือที่เล่นแบบ anti ทีมใหญ่แบบสุดๆเลยนะครับนะนี่คือข่าวสารที่ผมนำมาฝากวันนี้ก่อนจากไปขอบคุณสปอนเซอร์อีกครั้งนะครับถ้าเกิดใครรู้สึกปวดเมื่อยกล้ามเนื้อปวดหลังปวดเอวปวดเข่าขอให้นึกถึงกระเบนเหน็บได้เลยนะครับมียาหม่องสมุนไพรมียาถ่าย1 2 3สามารถสั่งซื้อได้ทางเบอร์โทรศัพท์หรือว่าติดต่อไปขอซื้อได้ทาง Facebook Fanpage เช่นกันนะครับก็เดี๋ยวมาเจอกัน ถ้าร่างกายผมไหวถ้าไหวนะครับผมต้องบอกงี้ก่อนเพราะบอลมันเตะดึกช่วงนี้สุขภาพผมไม่ค่อยดีนะครับอายุก็กำลังจะเลข3แล้วด้วยนะครับก็ ถ้าร่างกายไหวเดี๋ยวมาไลฟ์หลังเกมแต่ถ้าไม่ไหวก็อาจจะพักแล้วเดี๋ยวไปรออีกวันหนึ่งแทนนะครับก็ขอบคุณทุกคนที่มาติดตามรับชมกันด้วยฝากกด Subscribe ให้กับช่อง Petr Boat แล้วก็ช่อง Boat Earn Channel ด้วยนะครับช่วงนี้ผม Petr Boat ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ บ๊ายบาย